หากน้องๆ อยากเป็นครูที่เป็นทั้งนวัตกรทางการศึกษา และเป็นแรงงานทักษะสูง มาทำความรู้จักกับครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสจลกันครับ กับพวกเรา Scout เข้ามหาลัย สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่กัปตัน The Study ได้มีโอกาสเข้าไป Scout คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยี สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังหรือสจลนั่นเอง คลิปนี้พี่จะพาน้องๆที่อยากเป็นครูที่ไม่ได้มีแค่ความรู้ลึกรู้จริงในสายอาชีพ แต่ยังเป็นนวัตกรทางการศึกษา สามารถที่จะประดิษฐ์คิดค้นออกแบบแนวคิดเทคนิค วิธีการ เครื่องมือ สื่อ หรือรู้จักนำเทคโนโลยีใหม่ๆ มาปรับใช้ในการเรียนการสอน เพื่อดึงดูดความสนใจและเพิ่มศักยภาพผู้เรียนได้อย่างรอบด้าน อีกทั้งยังสามารถต่อยอดไปเป็นแรงงานทักษะสูงที่สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลายสาขา และตรงตามที่ตลาดแรงงานต้องการ ที่นี่พัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนให้เท่าทันความเปลี่ยนแปลง ครบทั้งองค์ความรู้เชิงลึกทางวิชาการ และทักษะความชำนาญในวิชาชีพที่จำเป็นต่อโลกการทำงานทั้งในปัจจุบันและอนาคต โดยมีหลักสูตรทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หลักสูตร ปริญญาตรี แปด หลักสูตร ปริญญาโท สิบ หลักสูตร และปริญญาเอก เก้า หลักสูตร ซึ่งเป็นหลักสูตรนานาชาติถึง หก หลักสูตร โดยทุกหลักสูตรจะมุ่งเน้นการสอนทั้งในเชิงปฏิบัติและเชิงทฤษฎี เพื่อให้น้องๆที่จบออกไป นอกจากจะประกอบอาชีพครูได้อย่างมืออาชีพแล้ว ยังมีทางเลือกในการทำงานมากมาย ทั้งในภาคการศึกษา ภาคอุตสาหกรรม หรือสายอาชีพอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องได้อย่างกว้างขวาง นอกจากนี้ที่นี่ยังมีสิ่งแวดล้อมพร้อมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นลักษณะทางกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้เช่น Smart Classroom e-Library พื้นที่ส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning ห้องเวิร์กช็อป และอีกมากมาย เพราะอุปกรณ์ที่ครบครันทันสมัย มีสภาพแวดล้อมและพื้นที่ที่เอื้อต่อการสร้างสรรค์นวัตกรรม ยกตัวอย่างเช่น Maker Space ที่มีอุปกรณ์และเครื่องมือทันสมัย อย่างเครื่องปริ้นสามมิติ เครื่องตัดเลเซอร์ และเครื่องมือช่างต่างๆ เพื่อนักศึกษาได้ฝึกออกแบบและสร้างสรรค์นวัตกรรมก่อนพัฒนาเป็นผลงานจริงทำให้น้องๆได้สนุกกับการลงมือปฏิบัติจริง ทั้งการออกแบบสื่อการสอนสุดเจ๋ง การพัฒนานวัตกรรมทางการศึกษา การไปฝึกสอนในโรงเรียนจริง การออกไปทำงานในอุตสาหกรรมเพื่อสร้างทางเลือกที่มากกว่าหนึ่งให้กับตัวเอง หากน้องๆอยากเป็นนวัตกรทางการศึกษาและเป็นแรงงานทักษะสูง อย่ารอช้า มาค้นหาและทำความรู้จักกับครุศาสตร์อุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสจลกันครับ คลิปหน้าถ้าอยากให้พวกเราไป scout ที่ไหน น้องๆก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย และอย่าลืมกดติดตามพวกเรา The Study เพื่อไม่ให้พลาดคลิปอื่นๆ ที่ช่วยเป็นข้อมูลสำหรับการ guideline น้องๆกันครับ